สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการราชบุรี Mee Dee กันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับวันหยุดสบายๆวันเสาร์เวลาดีๆแบบนี้ค่ะ รายการราชบุรี Mee Dee ต้องบอกว่าเป็นรายการที่นำเสนอเรื่องราว และสถานที่ต่างๆในจังหวัดราชบุรีหลากหลายสถานที่ด้วยกันนะคะ เช่นเดียวกับวันนี้ค่ะดิฉันพาคุณผู้ชมมาอยู่ในพื้นที่ของอำเภอโพธาราม ที่นี่วัดขนอนหนังใหญ่ ด้านในนะคะจะมีหนังใหญ่ที่แกะสลักไว้อย่างสวยงามค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามดูด้านในกันนะคะว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนไปชมพร้อมๆกันด้านในเลยค่ะ
พิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอน ตั้งอยู่ที่วัดขนอน ตำบลสร้อยฟ้า ริมแม่น้ำแม่กลอง อยู่ห่างจากตัวอำเภอโพธารามประมาณ สิบ กิโลเมตร ลักษณะเป็นเรือนไทย จัดแสดงนิทรรศการหนังใหญ่ ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของหนังใหญ่ และกรรมวิธีการแกะสลักหนังใหญ่ มีตัวหนังใหญ่จำนวน สามร้อยสิบสาม ตัว ที่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ส่วนใหญ่เป็นตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์ แบ่งเป็นชุด หนุมานถวายแหวน ชุดสหัสกุมาร และเผากรุงลงกา ชุดศึกอินทรชิตครั้งที่หนึ่ง เป็นโครงการตามพระราชดำริ ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งทรงเห็นคุณค่าในการแสดงศิลปะหนังใหญ่ ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นการละเล่นชั้นสูง ตัวหนังมีการแกะสลักลวดลาย ใช้วงมโหรีปี่พาทย์เป็นเครื่องดนตรีประกอบ พร้อมกับลีลาของคนเชิด ประกอบบทพากย์และบทร้อง ทรงมีพระราชดำริให้ทางวัด ได้ช่วยอนุรักษ์ตัวหนังใหญ่ ซึ่งท่านพระครูศรัทธาสุนทรหลวงปู่กล่อม อดีตเจ้าอาวาสวัดขนอน ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นผู้สร้างขึ้น โดยท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ในด้านช่าง และประกอบกับในขณะนั้นมีตัวหนังอยู่บ้างที่วัด ท่านจึงมีความคิดที่จะสร้างตัวหนังใหญ่ให้มีขนาดใหญ่กว่าเดิม จึงได้ชักชวนครูอั้ง ผู้ที่เคยเป็นโขนคณะเจ้าเมืองราชบุรี ช่างจาดและช่างจะชาวราชบุรี และช่างพ่วงชาวบ้านโป่ง มาช่วยกันสร้างตัวหนังชุดแรก คือชุดหนุมานถวายแหวน ต่อมาได้สร้างเพิ่มอีกรวมเก้าชุด นับเป็นสมบัติของวัดที่ได้ร่วมกันรักษาสืบทอดกันมา ทางวัดจึงได้จัดสร้างพิพิธภัณฑ์ขึ้น นับเป็นวัดเดียวที่มีมหรสพของวัด ตัวหนังและคณะหนังใหญ่ที่สมบูรณ์อยู่ในความอุปถัมภ์ของวัด และยังคงมีการจัดการแสดงหนังใหญ่สืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้ พิพิธภัณฑ์หนังใหญ่ วัดขนอน เปิดให้เข้าชมทุกวัน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ทางวัดได้จัดแสดงเชิดหนังใหญ่ทุกวันเสาร์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา เพียงรอบเดียวเท่านั้น โดยนักเรียนจากโรงเรียนวัดขนอน สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเป็นหมู่คณะในวันธรรมดา ควรติดต่อล่วงหน้านะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่เจ้าอาวาสวัดขนอน หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สอง สาม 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 แปด หก และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หมายเลขโทรสาร ศูนย์ สาม สอง สาม ห้า สี่ สอง เจ็ด สอง
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะกับที่นี่วัดขนอนหนังใหญ่ต้องบอกว่ามีความสวยงามงดงามจริงๆนะคะในการทำหนังใหญ่แต่ละชิ้นออกมาได้สวยสดงดงามจริงๆค่ะต้องบอกว่าที่นี่นะคะมีผู้คนจากจังหวัดต่างๆนะคะรวมไปถึงจังหวัดราชบุรีเองมาเที่ยวชมที่นี่กันอย่างไม่ขาดสายค่ะนี่คือรายการราชบุรีมีดีทั้งหมดในวันนี้นะคะสัปดาห์หน้านั้นจะพาคุณผู้ชมไปยังสถานที่แห่งใดต้องคอยติดตามชมกันนะคะวันนี้ดิฉันพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ